This is ราชดำเนิน
กลุ่มนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่น่าสนใจครับเพราะว่า ถือเป็น group of death เลยก็ว่าได้ครับ
เป็นกรุ๊ปที่ใครเห็นชื่อแล้วก็ร้องโหแล้วครับ จากฝูงในกรุ๊ปบีเราเห็นไปแล้วครับสองคนครับคะแนนเท่ากันลำน้ำมูลเล็กกับสมิงเดชครับเดี๋ยวมาดูครับนี่เป็นกรุ๊ปโยเตะก้านคอเอ้าว่าอดัมน้อยไฟก่อนเตะก้านคอได้ตั๋วมารายการนี้วันนี้เกือบแล้วครับแม่สามสิบวินาทีแรกบัวเขียวเล่นโหดเลย
โอ้วันนี้นี่ต้องบอกว่าเจอของจริงครับอดัมน้อยครับอดัมน้อยนี่ต้องบอกว่าเป็นนักชก Muay Thai ชาวต่างชาติที่ ชื่นชอบนะครับ ศิลปะแม่ Muay Thai เป็นอย่างมากครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาลองมาหมดแล้วครับคิก Boxing อะไรพวกนี้ครับเขาบอกว่า
อืม
Muay Thai เนี่ยมันโอ้โหต้องบอกว่ามีศิลปะและก็มีเสน่ห์อยู่ในตัวมันครับ
ครับ รายการนี้นี่ตัวเขาเองนี่เขามั่นใจนะครับในส่วนของเขาเองเขามั่นใจว่าเขาจะสามารถ ชนะได้ทุกคนเลยครับเพราะว่าเขาเองเนี่ยทิ้งชีวิตการเรียนการศึกษาของเขาครับจากบ้านเกิดมาเมืองไทยตอนอายุสิบสี่ปีเพื่อฝึกซ้อม Muay Thai แล้วก็ชก Muay Thai ตั้งแต่ตอนนั้นแต่ว่าตอนนี้โดนเตะก้านคอไปอีกแล้วครับ
โอ้โหยังดีครับการก้มหลบผ่อนหนักผ่อนเบาครับ ของทางด้านอดัมน้อยครับทำให้แข้งของบัวเขียวมันก็ยังไม่จังมากครับ รวบมาวงในครับแยกก่อนครับกรรมการจิรศิลป์ครับ
โอ้โห
เตะอีกแล้วครับโอ้โหวันนี้นี่มาคือเอาเจือเอาต้องบอกว่าเอาเกลือจิ้มเกลือเลยครับสำหรับทางด้านบัวเขียวครับ
ไม่จะเกลือจิ้มเกลือหรือว่าหนามยอกเอาหนามบ่งเดี๋ยวดูครับลูกเตะก้านคออดัมน้อยยังไม่มาครับแต่ว่าบัวเขียวครับเตะก้านคอหลอกมาแล้วก็มีหมัดหนึ่งสองอ้าวแล้วครับจังหวะแบบนี้ดูเหมือนว่าบัวเขียวนี่จะเริ่มคุมเกมได้แล้วครับตรงนี้แชมป์
โอ้เอาครับ บัวเขียวครับเปิดเกมครับถีบซ้ายเตะก้านคออีกแล้วครับ
โอ้
ก้มหลบได้ครับบวกหมัดคืนครับอดัมน้อยหักเหลี่ยม ไม่ไปแล้วตีขวาครับของทางด้านบัวเขียว
แม่เกมแบบนี้ครับดูว่าจะเป็นเกมที่อึดอัดของอดัมน้อยแหละครับ นักชกลูกครึ่งแอลจีเรียแต่ว่าจังหวะนี้ครับบัวเขียวว่าแม่ไปขึ้นไปหลักไม่ดี ล้มลงไปเจ็บหรือเปล่าครับแชมป์ลุกช้า
อืมยังครับมันไม่เจ็บนะครับแต่มันเขินครับ
อ่า
เตะซ้ายจะเกี่ยวบวกหมัดขึ้นอู้สับศอกครับ
โอ้ศอก โอ้โห
เอาครับนี่ครับ
กดแล้วสับ
เป็นคู่ที่ใกล้เคียงกันครับ
อืม
เตะขวาสูงครับบัวเขียวขยับรวบวงใน
โอ
อ่ายังครับยัง
้ แม่เหลี่ยมชกวิธีชกของอดัมน้อยนี่ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับ เก๋าเกมเลยครับมาดู พับนายไปครับบัวเขียวดึงหลบได้ทันครับอดัมน้อยจะแก้ยังไงซ้ายหน้านี่ครับโอ้โห วิธีหลบนี่ไม่ธรรมดาครับ
โอ้เอาครับ ถือว่ามี จังหวะรุกจังหวะรับที่ดีทั้งคู่ครับ ต่อยหมัดขวาขึ้นมาอดัมน้อยอู้โดนหมัดครับ
อืม
ของบัวเขียวเข้าไป ไปเจาะยางบวกหมัดคืนครับอดัมน้อย
เป็นมวยที่ดูเหมือนไม่มีอะไรครับแต่เวลาแกออกอาวุธนี่แกใส่สุดครับ โดนระหว่างผลได้ครับแม่เป็นสามนาทีที่ตื่นเต้นครับ สีหน้าเหมือนจะไม่ค่อยพอใจผลงานของตัวเองสักเท่าไหร่ครับอดัมน้อย
ก็ต้องมาดูกันครับว่าช่วงพักครึ่งนี้แก้เกมกันยังไงครับ ฝั่งของบัวเขียวแล้วก็อดัมน้อยครับ
มาต่อยกที่สองครับ ในกรุ๊ป A ครับแม่รุ่นไลท์เวทยกแรกผ่านไปนี่สัญญาณอาวุธบนเวทีนี่ดูว่าบัวเขียวครับ จะคุมเกมไว้ได้ดีกว่าความอึดอัดนี่อยู่ทางด้านของอดัมน้อยแหละครับเดี๋ยวดูคะแนนครับ
คะแนนที่ออกมาครับในยกแรกครับนี่ครับก็ตามนั้นครับบัวเขียวก็เป็นฝ่ายชนะได้ในยกแรกครับสิบต่อเก้าทั้งสามเสียงครับ ยกนี้ก็ถือว่ากดดันอดัมน้อยให้ต้องออกมาสู้กันแหละครับแต่มันก็จะคนละสไตล์กับที่ตัวเองเคยชกมาครับเพราะว่าเป็นจังหวะฝีมือ
เนี่ยครับอดัมน้อยยืนใกล้ๆจังหวะดึงจังหวะออกอาวุธนี่เหมือนไม่มีอะไรครับโดยเฉพาะจังหวะออกแข้งแต่ว่าจังหวะที่เขาต่อยหมัดนี่เขาเขาฉกฉวยโอกาสใช้ความเร็วครับ เป็นสิ่งที่น่ากลัวแล้วก็ต้องระวังให้ดีครับบัวเขียว
อืมเอาครับวงในครับตีครับ บัวเขียว จังหวะแยกมาก่อนครับอดัมน้อยยังไงดีครับเจอแข้งซ้ายก็บล็อกได้ครับ บล็อกได้แล้ว
โอ้โห
ยืนนานแม่ จ้องนานไปหน่อยครับโดนแข้งขวาครับขวามาอีกแล้ว
คิดช้าทำช้า นี่แหละครับความอึดอัดของบัวเขียวครับไอ้ความอึดอัดของทางด้านอดัมน้อยครับเขาเองพยายามจะใช้หมัดนั่นแหละครับเป็นทีเด็ดแต่ว่าด้วยช่วงช่วงที่เสียเปรียบครับพอยืนตรงนี้เนี่ยระยะออกอาวุธมันเป็นเข้าทางบัวเขียวครับ โอ้โห เงื้อหลอกครับจะเตะหลอกจะเตะแต่ว่าต่อยหมัดอดัมน้อยงัดแข้งซ้ายมาสู้บ้างแล้วครับต้องดูครับว่าจะมีอะไรที่มากกว่านี้เอาศอกมาแบบนี้ได้ลุ้นครับแชมป์ เอากรรมการเจียงศิลป์บอกว่าแบบนี้ไม่ได้นะครับขัดขา อืม สะดุ้งได้เหมือนกันครับโดนศอกนี้ครับบวกเข้าไปได้เสียว เราเห็นได้บ่อยครั้งครับการเตือน นักมวยในการชกในรายการ RWS ครับเพราะว่ากรรมการของเวทีราชดำเนินในรายการนี้ครับโอ้ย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 เบาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันกติกามาดูบนเวทีโอ้โหเกือบไปแชมป์ การออกแล้วครับอดัมน้อยจะผ่านวิกฤตยังไงครับต้องล็อกต้องก่อนแต่ว่าดูถั่วเขียวครับ โอ้โหร่างกายนี่แน่นทุกจุดเลยครับ อ้าวบัวเขียวเอาแล้วครับแม่ ต่อยไปต่อยมาหิวขนมหวานซะงั้นครับเอาดู ศอกมาแล้วเอา
ตี
โอ้โอ้
เสียไปครับ
แข้งโอ้โหไต่สูงเลยครับอดัมน้อย
ตี
นี่แหละครับจังหวะทีต่อทีครับเหลี่ยมต่อเหลี่ยมการแก้ไขสถานการณ์ครับบัวเขียวนี่ดูว่าคุมไว้ได้แล้วครับตอนนี้แชมป์
นี่ครับ
ล็อกตีสับศอก้
โอ ยสับศอกครับเอาอีกแล้วครับ
โอ้โหไม่ยอม เอาเด้สะใจครับบัวเขียว
โอ้โหนี่ครับ ต้องขึ้นมาด้วยตัวเองเลยครับ เมดิซาตูครับ ขึ้นมาติวเข้มครับ ส่วนบัวเขียวก็มั่นใจครับ กลับมาครับบ้านของ Muay Thai ครับ RWS ครับราชดำเนิน World Series ครับ ทัวร์นาเมนต์ครับสองพันยี่สิบสามครับ ผ่านพ้นไปสองยกในคู่ที่สามครับคะแนนออกมาครับบังกิฟครับ
ตามภาพที่เห็นครับสิบต่อเก้าบัวเขียวนี่นำมาแล้วครับ แต่ต้องดูครับว่าอาดัมน้อยจะมีทีเด็ดหรือเปล่า ทีเด็ดหรือทีเข็ดไอ้ลูกเตะก้านคอที่ได้โกลเด้นทิเก็ตลูกฟุกหรือเปล่าฟุกหรือเปล่าเอาเอาดูได้ตัวเขียวไอ้บัวเขียวเอาเด้เอาเด้
อ้าว อ้าว โอ้โห โอ
โอ้โห้
ย
ของจริงว่ะ
ไอไอ
ของจริง
ไอเราก็นึกว่าเมาครับ
เออไม่เมา
โอ้
อยากโดน
โห
โอ้โห บัวเขียวครับแม่
ไปเอาอะไรมามั่นใจครับ
ดูโอ้เอาสิเอาสิ
หรือว่า เอาครับ
เอาเอา โอ้โหเปิดหน้าแรกเลย
ดันล้มลงไปครับเอาอีกแล้วครับขัดขาครับไม่ได้ครับ
สไตล์แบบนี้นี่เชื่อเลยครับว่าแฟนมวยนี้ต้องไป search ชื่อแล้วครับว่านักชกคนนี้คือใครครับ อ่าถ้าอยากรู้ก็บอกเอาไว้ตรงนี้ครับนี่คือบัวเขียวปอเปาอินดูครับโอ้โห
โอ้นี่ครับ
ไม่รู้ว่าต่อยกับใครแหละแต่การที่กล้าเปิดหน้าให้คู่ต่อสู้ต่อยแบบนี้นี่ต้องบอกว่าหัวใจทำด้วยอะไร
ไม่มั่นใจครับเอาครับฮุกเข้าไปอีกครับ
เออ
มั่นใจแล้วครับตอนนี้ครับส่วนอดัมน้อยครับ โยนความกดดันให้อดัมน้อยครับแม่
โอ้ศอก
สับสองไม่โดนครับ
ดูครับ
ดึงหลบโอ้โหโชว์โชว์พาเลยครับ
แม่ถ้าจะ จะดูในเรื่องของอาวุธเนี่ยอดัมน้อยนี่ถือว่าเป็นนักมวยที่มีคุณภาพคนหนึ่งเลยแหละครับ แต่วันนี้ครับด้วยรูปร่างครับช่วงชกที่เสียเปรียบครับเบียดปะทะไปแล้วทีต่อทีโอ้ยเข่าลอย โดนไหมนะ ช็อตหรือเปล่าโอ้ยพยายามจะบวกศอกคืน
โอ้ดีครับมันยังโดนไม่เต็มครับ โอ้อดัมน้อยครับ ยังไงดีครับ มีไหมครับขอสักทีมีไหมครับ ขยับจะเตะโดนแข้งซ้ายครับจะต่อยแล้วโดนแข้งซ้ายไปก่อนครับแล้วดูครับดึงหลบมั่นใจครับต่อยซ้ายครับ <laughs> ยังท้าทายครับยังท้าทายได้ครับอดัมน้อย
โอ้โหนี่แหละครับแม่ทางด้านของบัวเขียวครับ ได้คะแนนแรกสามแต้มแรกอย่างเดียวไม่พอครับเขาอยากได้ใจแฟนมวยด้วยครับอันนี้ต้องชื่นชมเลยครับทางด้านของบัวเขียวปอเปาอิน
อืมเอาครับเตะขวาครับ ถีบไปก่อนครับ โอ้อดัมน้อยครับ
โยกไปโยกฮุกซ้ายมาขวาเอาเอาเอา โอ้โหเอาโดนบวกคืนเหมือนกันเอาดิมาดิเอาท้าเหมือนกันเอาลองเปิดหน้าแรกเลย
<laughs> เอาสิ
เอา
เอาสิ
มาคนละทีบัวเขียวบอกไม่เอาขอแข้งเสริมแล้วกันหมัดอย่างเดียวไม่ไหวน่ากลัว
<laughs> โอ้โดนเหมือนกันครับแต่โดนเนี่ยไม่รู้ว่าบัวเขียวตั้งใจเปิดหรือเปล่าครับ
เออเราจะเห็นได้ชัดเจนครับว่าเวลานัก Muay Thai ยืนแลกหมัดกับนักชกต่างชาตินี่จะเป็นรองแต่ถ้ามีอาวุธ Muay Thai เข้ามาเสริมมักจะดูดีครับเอาดูบวกศอกบวกศอกโอ้โหปลายยกได้ไม่ได้อดัมน้อย
เอาครับฮุกซ้ายครับอดัมน้อยมองเวลาแล้วก็หมดครับเรียบร้อยครับโอ
โอ้โห สุดย้อดครับสุดยอดทั้งคู่เลยครับ
นี่ครับต้องชื่นชมครับแฟนมวยในหัวหินปรบมือให้เลยครับ อ่านี่ครับเหลือครับแรงกันเหลือครับ
โอ้ย แต่ผลงานแบบนี้นี่ฟอร์มแบบนี้นี่ต้องจับตาดูเขาเลยครับ นักชกวัย ยี่สิบสอง ปีจากยโสธรรายนี้ครับน่าจับตาครับ ในทัวร์นาเมนต์นี้ครับเป็นครั้งที่สองของเขาครับกับผลงานนี้
ดูครับจังหวะภาพช้าครับหมัดขวาครับหมัดครับ โอ
เนี่ยนึก้ ว่าเมาตอนแรกดูดิเอามาสิมาสิ
<laughs>
โอ้โห ชกแบบนี้ใครได้ไม่ชอบก็ไม่ใช่แฟนมวยแล้วครับดูครับเตะขวาก้านคอ
ตอนนี้ตั้งแต่ยกแรกๆครับอย่างที่บอกครับผ่อนหนักผ่อนเบาได้ครับตีขวาครับ โอ้ยนี่ครับเตะเข้าหน้าเต็มเหมือนกันครับ บวกมาครับแล้วก็ จังหวะฮุกขวาครับ ตามด้วยหมัดซ้ายครับโอ้โหอดัมน้อยครับ
Ladies and gentlemen, of the three rounds of Muay Thai actions, we go to the judges' scorecard. The first judge scored is about thirty to twenty-seven. The second judge scored twenty-nine to twenty-eight. And the last judge scored twenty-nine to twenty-eight. We have a winner by way of unanimous decision. Red corner, บัวเขียว ปอเปาอินทร์
ชัยชนะครับตกเป็นของด้านบัวเขียวปอปะอินครับ